อยู่ๆพ่อต้องมานั่งแต่งตัวตุ๊กตาบลายธ์พ่อบอกเลยเนี่ยเห็นเดี๋ยวพ่อแต่งออกมานะทุกคนอึ้งเดี๋ยวเฌอแตมจะต้องเป็นคนตัดสินว่าของใครสวยเฌอแตมก็จะต้องบอกว่าของพ่อสวยเข้าใจไหม
แม่ก็จะให้เลือกตามใจชอบเลย แต่มันต้องมีโจทย์ว่าจะแต่งตัวให้น้องบลายธ์ไปไหน
พ่อต้องมานั่งแต่งตัวตุ๊กตาบลายธ์ยังไม่พอยังเจอโจทย์งงอีกพ่อว่าพ่อจะแก้ผ้าไป <laughs> โรยแป้งก่อนแม่บอกว่าให้โรยแป้งก่อน
ไม่นะ ไม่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  อะไร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้ยแออัดยัดเยียด
โหสมาชิกเยอะขึ้นทุกทีทุกที
สามคนไม่พอสองตัวนี่อีก
วันนี้เราจะมาทำอะไรกันครับ
วันนี้นะคะ วันนี้นะคะ เห็นแม่ไหมวันนี้นะคะ แม่จะมาท้าพ่อโยเย แข่งกันแต่งตัวตุ๊กตาบลายธ์กับแม่
พ่ออยู่ๆพ่อต้องมานั่งแต่งตัวตุ๊กตาบลายธ์พ่อพ่อต้องมาเล่นบลายธ์แล้วอะ
ก็ก็ในเมื่อบ้านเรานะคะ อะไรเป็นใหญ่ลูก girl อะไร
เกลพาวเวอร์
girl power เป็นใหญ่ เพราะเรามีผู้หญิงสองคนนะคะ
Girl Power พ่อต้องพ่ายแพ้ต่อ Girl Power
ใช่ พ่อก็เลยต้องมาเล่นตุ๊กตากับเราสองคน
เฌอแตมทำหน้าอย่างเงี้ย
อ่ะก็แข่งกันพ่อกับแม่แข่งแล้วเดี๋ยวใครให้น้องๆช่วยกันโหวตว่าจะให้ใครชนะ
มีอันหนึ่ง
นี่นะคะ แม่ก็จะมีกองเสื้อผ้าให้นะคะ น้องๆที่ดูแม่แต่งตัวตุ๊กตาน่าจะชินเนาะมันจะมีกล่องที่เป็นกระโปรงหรือกางเกงนะคือชิ้นล่าง กล่องที่เป็นเสื้อคือชิ้นบนนะคะ กับกระเป๋าใบนี้ซึ่งเป็นซึ่งจะเป็นชุดเดรสคือชุดติดกันกับเสื้อคลุม
อืม
ส่วนกล่องใบนี้จะเป็นหมวกต่างๆและกล่องนี้คือกล่องรองเทา
อื ม อ้
ทีนี้ก็จะให้
ืม
ตักหลังรองเท้ามันมีสเก็ตด้วยนะคะ
เลือก อ่ามีรองเท้าสเก็ตืแม่ก็จะให้เลือกตามใจชอบเลย
อ ม
แต่มันต้องมีโจทย์ว่าจะแต่งตัวให้น้องบลายธ์ไปไหน
อืม
นั่นก็คือให้แต่งตัวแฟชั่นสนามบิน
แต่งตัวแฟชั่นสนามบิน
งงงงงง
งง
มัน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 ไม่มีแฟชั่น
งงงง
ให้
ที่สนามบินนะคะ บอกแล้วค่ะ
<laughs> นี่
พ่อต้องมานั่งแต่งตัวตุ๊กตาบลายธ์ยังไม่พอยังเจอโจทย์งงอีกแฟชั่นที่สนามบิน
คือ แม่ก็เห็นนะพวกนักร้องเกาหลีไอดอลงี้เวลาเขาจะเดินทางไปไหนอะเห็นมีชอบถ่ายรูปกันว่าแฟชั่นสนามบินเป็นยังไงแต่งตัวขึ้นเครื่องบินเป็นยังไงไง
อ๋อ แต่งตัวขึ้นเครื่องบินไปเที่ยวที่ไหน
ใช่ เพราะว่า อ่ะไปฝรั่งเศสค่ะมันมันมีนะมันไม่ได้ง่ายๆนะรู้ไหมแต่งตัวขึ้นเครื่องบินอะเพราะอะไรคะ
อืม ไม่ง่ายหรอก
พอเครื่องบินอะอากาศเย็นนะอากาศเย็นไม่พอไปฝรั่งเศสนานนะเป็นแบบว่ายี่สิบชั่วโมงอย่างนี้นะ
โอ้ โอ้ โอ้โอ้แล้วยังไงอ่ะแล้วตุ๊กตาสองตัวนี้ทำยังไง
ให้แม่ตัวไหน
อ่ะเฌอแตมเลือกเลือกให้พ่อ
อ่ะตัวนี้ตัวนี้
ให้ใคร
ตัวนี้ให้ใครคะ
ของ
อ่ะแม่โอเค
ของแม่อ่ะโอเคตัวนี้ของพ่อโอ้พ่อได้ตัวสวย
อันนี้ของพ่อ แม่ได้ตัวน่ารักแจ่มสวยทั้งคู่แหละได้โปรดถนอมหน่อยนะคะตุ๊กตาเริ่มป่วยกันแล้ว
พ่อว่าพ่อจะแก้ผ้าไป
ไม่ พ้นหมู่บ้านตำรวจจับแล้ว
เดี๋ยวพ่อจะเริ่มจากเลือกรองเท้าก่อนเลยอ่ะ
อ๋องั้นแม่เลือกของแม่ก่อน
เดี๋ยวก่อนนะ ของพ่อเนี่ยหน้าตาดูออกเป็นสาวหวานๆนะลูกเพราะฉะนั้นเลือกรองเท้าหวานๆแต่เราจะไปฝรั่งเศสฝรั่งเศสนั้นเป็นแดนแฟชั่นเลยรู้ไหมลูกฮะ โหเราจะไป fashion week ที่ฝรั่งเศสนะเราต้องเลือกรองเท้าแฟชั่นหวานๆ
แม่เลือกแล้ว ให้พ่อลูกเขามุงมิ้งกันไป
สเก็ตปะ เอาเล่น
อันนี้ก็ดูเท่ไปนะครับ
อันนี้ก็ตูเล่นไปก็ได้นะคะ
เฌอแตมจะเลือกสเก็ต
สเก็ตไปเลยจะสเก็ตไปฟังนี่
พ่อ
หมวก
พ่อจะไปฝรั่งเศสนะไม่ได้ไปสวนจตุจักร
ไม่เป็นไร
<laughs> ส่วนหลวงรอบเก้าป่ะ
ไม่เป็นไรมันก็มีอันนี้ได้
เอา
มา
นี่แม่ว่าหมวกอันนี้น่าสนใจอะเนี่ยไปเดินชิวๆ
ไม่เป็นไรไม่ไม่
พ่อแย่แล้วพ่อพ่อใส่รองเท้าสเก็ตขึ้นเครื่องบินแล้ว
แม่ชุดนี้ดีไหมนี่ออกแนวหรูหราใช่ไหม
ไม่ใช่ ไม่ใช่วิ่ง
เหมาะกับการไปเดินฝรั่งเศสชิวๆนะได้ได้ได้ชุดนี้ได้แหละ
ใส่รองเท้าสเก็ตขึ้น โอ้เนี่ยพ่อกะว่า
ว่ะ
ไปชุดนี้
อุ้ยพ่อถอดเสื้อผ้าตุ๊กตาแล้วเหรอแม่ได้แล้วนะจ๊ะแม่แต่งตัวได้ทั้งชุดแล้วนะ
พ่อบอกเลยเนี่ยเห็นเดี๋ยวพ่อแต่งออกมานะทุกคนอึ้งอึ้งกิมกี
แม่กลัวจะอึ้งมากเลยเนี่ยเธอค่ะขอขอรองเท้าหน่อยนะคะ
ใส่ไปเข้าไปหน่อย
เดี๋ยวเราต้องมา present ชุดด้วยนะคะว่าทำไมต้องใส่อันนี้อะไรอย่างนี้นะ
มา ฉัน ฉันฉันเลือกเองแหละ
อ่ะจ้าจ้าจ้าวิ
ใส่ยังไงเนี่ย
เดี๋ยวขอเดี๋ยวขอไปเอาแป้งแป๊บนึงนะ
พ่อว่าคือมันต้องแบบว่า
เนี่ยบูท
ใช่ลูกบูท
โอ้ยบูสวย
บูทชมพูเวลาเดินทางไปเนี่ยนะครับขึ้นเครื่องบินหลายชั่วโมงเนี่ยก็ต้องการเสื้อผ้าแบบลำลองสบายๆนะฮะ
เออ
พ่อก็เน้นเน้นความ
อันนี้คือเสื้อหนาวนะคะ
สบายๆที่จะไป
คืออันนี้คือเสื้อหนาวไม่ใช่เสื้อนะคะ
นอนอยู่บนเครื่องบินอ้าว
ใส่พร้อมกันได้ค่ะ
อ้าว
อันนี้คือเสื้อค่ะ
เฌอแตม
เธอทำไมเธอไม่ทำอะไร
อะไรพ่อพ่อใส่เฌอแตมถอด
อันนี้อ่ะอ่ะค่ะอันนี้อันนี้ไม่ใช่ค่ะอันคือเสื้อหนาวค่ะ
เอา เอา เอาแล้วยังไงล่ะลูกฮะ
อันนี้คือเสื้อหนาวครับลงไปได้ค่ะ อันนี้ดีค่ะ
สงสัยพ่อจะต้องแก้ผ้าขึ้นเครื่องบินจริงๆใส่ไม่ได้ไปกินอะไรมาอ้วนขึ้นเปล่าเนี่ยใส่ชุดไม่ได้
อืมใช่ค่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
ใส่ไม่เข้า
โอ้เห็นไหม
อ้วนขึ้นปะ
ไม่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  บอกแล้ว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 มัน
บอกว่าอะไรลูก
บอกเลี้ยวบอกเลี้ยวนั่นพ่อจะใส่เป็นเหรอกางเกงตัวนั้นน่ะ
กางเกงตัวนี้ น่าจะ
กางเกงตัวนั้นตัวนี้มีเยอะมากมายดูไปก็คล้ายคล้ายกัน
ไม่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 
เออเออโรยแป้งโรยแป้งที่ขาตุ๊กตาก่อนใส่กางเกงนะคะไม่งั้นเดี๋ยวจะใส่ไม่เข้านะลูก
โรยแป้งก่อนแม่บอกว่าให้โรยแป้งก่อน
ไม่นะ
เดี๋ยว
ไม่ใช่ไม่
โอ๊ยโอ๊ยพ่อลูกตีกันช่วยด้วยแม่จะเสร็จแล้วนะจ๊ะฮะเล่นอะไรกันอยู่นั่นแหละไม่
ห้ามตัง
พ่อ
ถึงไหนสักที
พ่อไม่ได้ใส่เสื้อสักที
พอพอพ่อโป๊ไปสนามบินไป
ไม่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 
สงสัยจะได้โป๊ไปสนามบินจริงๆ
ไม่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  อะไร อะไร
เดี๋ยวหน้าตุ๊กตาเป็นรอยอย่าทำโดนหน้าตุ๊กตา
โอเคเสร็จแล้ว ใส่ที่คาดผมอันเดียว
ไม่ไม่ไม่ แต่ว่าฉัน
เฌอแตมนี่มีการคอมเมนต์นะเหมือนเป็นกรรมการนะแม่ดำเยอะไปแล้วพ่ออีกนิดนึง
นี่ไง ชุดนี้สวยลูกเชื่อใจพ่อเดี๋ยวเฌอแตมจะต้องเป็นคนตัดสินว่าของใครสวยเฌอแตมก็จะต้องบอกว่าของพ่อสวยเข้าใจไหม
จำตัดสินว่าของแม่สวย
ขอบคุณนะคะ
เอา
I love you
เอา
เพราะว่าบ้านเราเป็นไงคะลูก บ้านเราเป็นอะไร
พ่อ
Power Girl ชนะ
Go Power
พ่อพ่ออาจจะแพ้คะแนนเสียงจากทางบ้านจากจากที่บ้านนี้นะครับเดี๋ยวเด็กๆต้องโหวตให้พ่อนะครับ
พอต้องเชื่อไม่ใช่อันนี้
อะไรเนี่ย แม่เสร็จแล้วนะสองคนนั้นยังไม่ใส่สักชิ้นมันคืออะไร Girl Power เสร็จก่อนใช่ไหม
อันนี้อันนี้ใหญ่
พ่อว่าพ่อโดนเฌอแตมแกล้ง
นั่นน่ะสิเฌอแตมเก่งนะแกล้งเป็นเนี่ย
แกล้งไม่ให้พ่อเสร็จ
ไม่ให้พ่อเสร็จ ให้แม่เสร็จคนเดียว
เออ
เฮ้
หนาวไปไหมอะ
เฌอแตมเจ้าเล่ห์มากเลย
แม่
เหมือนแม่ส่งเฌอแตมไปเป็น ไปเป็นสายลับที่คอยปั่นป่วนพ่อเลยเนาะ
โห เมื่อกี้เฌอแตมบอกว่ากางเกงพ่อตัวนั้นดูไม่ได้เฌอแตมเปลี่ยนมาให้เป็นตัวนี้นะครับนี่พ่อได้กางเกง
พอโตกางเกงตรงนั้นโตมากเลย
โป๊มากโป๊มากเมื่อกี้พ่อจะเลือกใส่ตัวนี้เฌอแตมบอกว่าโป๊มากไม่ให้ใส่
โบมากเลยนะ
เสื้ออยู่นี้อันนี้มันเป็นพวกชุดเดรสยาวๆเสื้ออยู่กระป๋องนู้น
แม่กี้แม่กี้ใครเชียร์ค่ะ
โอ้นี่สบายสบายขึ้นเครื่องบิน แล้วเราก็ต้องมีเสื้อนอกเสื้อนอกคลุมไว้ fashion week ที่ฝรั่งเศสใช่ไหม นี่ไงล่ะที่หามานานเนี่ย
เออเมื่อเมื่อจริงโอ้ย
ไป
จริงๆตัวนั้นแม่ก็อยากได้นะ
อันนี้กันอันนี้กันอุ้ยแม่ไม่เหม็น
พ่อแต่งสวยขึ้นมานี่
อันนี้เป็นชุดนอน
มีเรื่องเลยนะเนี่ย
หันมาคุยกับแม่โอ้โหหยิบแต่คู่ที่เมื่อกี้แม่หยิบทั้งนั้นเลยอะ
นี่เลย คู่นี้เลย ตามโจทย์เป๊ะๆคือเราต้องไปที่
ฝรั่งเศสอ่ะ
airport พ่อนี่เน้น เน้นเรียบง่ายนะครับแบบสบายๆเดินทางสะดวกสบายนะครับเพราะเพราะลำพังเนี่ย
เรียบง่ายนี่ลายเสือมาเลยนะคะ
อ่าก็เสื้อตัวเดียวอย่างนี้ใส่สบายๆใช่ไหมแล้วก็ใส่รองเท้าผ้าใบ
เออ
กางเกงแบบว่า
กางเกง
รัดรูปหน่อยดูคล่องแคล่ว
กางเกงกับรองเท้าผ้าใบดูแล้วนี่แบบว่า แม่นึกว่าจะไปเต้นอยู่ เต้นแอโรบิกอะ
อ่า <laughs> ดูคล่องแคล่วก็นี่เขาเพิ่งออกมาจากฟิตเนสเลยนะแล้วก็เดินทางไปฝรั่งเศสเพราะว่าเดินทางบ่อยเมโลดี้นี่เดินทางบ่อย
เขาชื่อฮาร์โมนีแล้วเสื้อข้างในเป็นยังไงคะคุณพ่อ
<laughs> ฮาร์โมนีเดินทางบ่อยพอขึ้นเครื่องบินเสร็จทำไงครับโอ้ โอ้อึดอัดอึดอัดก็ถอดเสื้อข้างในนี่แล้วก็มีเสื้อข้างนอกเอ้ย
โอ้โห
ถอดเสื้อข้างนอกแล้วก็มีเสื้อข้างในแล้วก็นอนหลับสบายไปได้บนเครื่องบิน
อ่า มาดูของแม่นะคะสำหรับของแม่นะกันนี่ข้างในนะคะเป็นไงเราต้องฟูฟ่องเล็กน้อยนะ ก็แขนเสื้อก็จะมีกรุยกรุยนิดนึงกระโปรงขอบฟูนิดนึงนะคะใส่รองเท้าบูท
เยอะของแม่เยอะเกิน
ของแม่ต้องเยอะตลอดค่ะใส่รองเท้าบูทขึ้นเครื่องบินเราเราร้อนเอ้ยไม่ใช่ขึ้นเครื่องบินพอจะนอนให้สบายก็ถอดตัวนอกได้นะคะนี่
เยอะมาก โอ้เยอะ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 
และเมื่อไปถึงนะคะโอ้ยฝรั่งเศสหนาวมากช่วงนี้ก็ ใส่หมวกนะคะนี่
โอ้ยพ่อลืมหมวก <laughs> พ่อมีหมวกด้วยเหมือนกัน
พ่อนี่ก็หยิบเอาง่ายเลยนะ ก่อนที่สองสาวนะคะจะไปสนามบินแล้วเดินทางไปฝรั่งเศสนะเดี๋ยวให้สาวน้อยเฌอแตมตัดสินก่อนว่าให้คนไหนชนะ ให้สองคน
ฮะ
อ่าโอเคเฌอแตมให้เสมอนะคะ
เฌอแตมให้เสมอ อย่างนี้พ่อมีสิทธิ์ชนะแล้วแหละ อย่าลืมโหวตพ่อกันนะครับ
โหวตแม่นะโหวตแม่นะก็เดี๋ยวไปกดโหวตกันเลยนะคะข้างบนว่าของแม่หรือของพ่อใครชนะนะคะแม่ก็ฝากติดตามแม่ปูเป้พ่อโยเยน้องเฌอแตมที่เพจแล้วก็ อินสตาแกรม แม่ปูเป้นะที่สำคัญอย่าลืมกด
ทานเร็ว
subscribe channel นี้นะวันนี้พวกเราทุกคนไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
นะคะ ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ